Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a São.
นี่ไง
โอ้โห เอ้ยโทษทีครับพ่อหนุ่ม
อืม นี่ไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้ที่ทีเคไปเปลี่ยนนามสกุลเถอะมันเสื่อมเสียชื่อนามสกุลเดปเปอร์ตันวะ
อ๋อ
มึงทำไมมึงถึงได้นามสกุลเดปเปอร์ตันวะ
ครับนะ
นะสวัสดีนะ
ฟองฟองกูมาสวัสดีไอรอน
เคยดูลูกี้มาก่อนครับนะดูกับน้องร้อน
ไอรอนเขาบอกว่าพวกมึงอะไปล้อหลอกเขา
แล้วหลอกอะไร
แล้วเขาก็มีหลักฐาน
ว่า
เขาก็เขาบอกว่าเขามีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย
มีหลักฐานว่า
ว่าแบบเขาโดนล้อหลอกอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยจะเรียกมึงไปคุยสภาว่าแบบไอ้นี่แต่ฝั่งมึงอะ มีหลักฐานไหมว่ามึงไม่ได้ล้อหลอกเขา
หนูก็เซลฟี่ของหนูปกตินะนะ
ใช่ไหมล่ะการเซลฟี่
ก็ ก็หนูก็หนูเห็นน้องเซลฟี่หนูก็เซลฟี่แล้วก็กดขำอยู่ที่ black market เนี่ยถามไอ้สามคนนี้ได้เนี่ย หนูก็เซลฟี่กันปกติ แต่เวลาพวกหนูเซลฟี่ชอบจะมีคนแบบร้อนตัวแบบชอบมาหาแลน้ำตาลนะเข้าใจไหม
อ๋อ
มันมันเป็นแบบทุกทุกเถื่อเลยเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็เคยแบบ คุยเรื่องสภาบ้านไปแล้วแล้วเหมือน มันมีรอบหนึ่งที่ว่าน่าจะเป็นมีลิลลี่มั้งที่ น่าจะไปหาป้าเหนียวที่แลนเขียวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ฝากเอ่อมีสายใหม่มาบอก
อืม
บอกว่า ถ้าถ้ายังจะไปแลนเขียวอีกอันนี้รอบที่สองแล้วนะถ้ามีอีกรอบคือ protect หลุดนะคือไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรชอบจะบอกว่า protect หลุดนะเข้าใจไหม ทางนั้นที่มันมันก็คือแลนสาธารณะ
อ่าฮะ
แล้วพวกหนูก็ไม่ได้แบบว่าไปคุยหรือว่าไปอะไรกับพวกเขาอะ แค่แบบมันมีไปรับของหรือว่าแฟนเขาก็อยู่ดูไว้อะไรเงี้ยมันมันจะห้ามกันได้หรอ ถ้ามองกันจริงๆแล้วอะ
อืม มันก็เจ้าถิ่นไงมันก็เจ้าถิ่นไงใช่ปะล่ะ
มันก็ใช่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีป้ายชื่อเขาแปะไว้ที่แลนด์นี่แล้วทำไมพวกหนูจะต้องแบบว่าแคร์อะไรด้วยอะแต่ว่า น่าจะอีกเรื่องหนึ่งเหมือนมีสายไหมแกก็ไปแบบว่าต่อปากต่อคำกับเขาอะ ถ้าให้พูดตรงๆก็แก๊งรอนก็ผิดด้วยแหละรอบที่แล้วอะ เขาไปบอกว่าทีออควีนยังมาแลนน้ำตาลได้เลยอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
ใช่แต่แต่อันนั้นรอนก็เตือนแก๊งรอนไปแล้วแล้วก็จนมาวันนี้อีกไอ้พวกบัลลืออะไรอย่างเงี้ยก็ ไป ก็โพสต์ทวิตกันปกติอะพวกพี่แตมอะไรเงี้ยคือเวลาพวกหนูเข้ามาก็ชอบถ่ายรูปเล่นหรืออะไรกันอยู่แล้วอะ มันก็จะชอบมีแบบอะไรนะทวิตอย่างเงี้ยนะ
อ่า
อืม ก็น่าจะหาว่าล้อหลอกมั้ง แต่น้องๆรอนก็แบบพยายามไม่ได้ไปแลนด์เขียวหรือว่าอะไรแล้วนะ แต่สุดท้ายเวลาแบบรับของซื้อของอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องมีไปบ้างอะนะเข้าใจรอนปะ
อืมเข้าใจ
แต่มันก็ไม่ได้ใส่สัญลักษณ์แก๊งหรือว่าอะไรอะ น่าจะความจำดีมั้งกินน้ำมันตับปลาเยอะมั้ง น่าจะจำคนในแก๊งร้อนได้อะ แต่ทุกครั้งที่เขาแบบมาเตือนอะนะ
มึงก็ช่วงนี้มึงก็ต้องไอ้นี่หน่อยเด้ร้อนเออช่วงนี้มึงก็ต้องแบบเลี่ยงเลี่ยงแม่งหน่อยมันก็รู้อยู่แล้วเออถ้าเกิดว่าสมมติไปแล้วจะเป็นปัญหาก็ไปรับซื้อที่อื่นก็ได้ ใช่ปะล่ะ
ไม่สิเรื่องเรื่องรอบที่แล้วน่าจะเป็นเพราะว่าป๊าสิ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมีมีก็ต้องไปหาป๊าเหนียวไงเข้าใจไหมเพราะว่าถ้าไม่ไปก็ป๊างอนอีกไง
ฮะ
แล้วคราวนี้มีก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของ
มีอะไร
มีลิลลี่ไง
ไม่แล้วคือ อ๋อคือเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นที่ไอ้เฮียเหนียว
ก็ถ้าไม่ไปหาที่แลนด์ <laughs> ใช่ มีบอกว่าถ้าไม่ไปหาป๊าที่แลนด์ป๊าก็งอน ก็แล้วมีก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องที่ว่า เป็นเรื่องผิดที่มีไปแลนด์เขียวก็ให้ไปเคลียร์กับป๊าเอา
โอ้โห
ให้ฝั่งนู้นไปเคลียร์กับป๊านะ แต่สุดท้ายหนูหนูไม่อยากบอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแก๊งกับแก๊งไงเออไอ้บัลบัลลือมึงมีอะไรกันน่ะ ก็ก็คือมึงแค่ถ่ายทวิตถูกไหม
แค่ถ่ายทวิตลงเฉยๆใช่ค่ะไม่มีอะไรเลย
เบอร์น้ำเหนียวหกเก้าหกเก้าหกค่ะพี่
ไอ้ตอกแตกหวัดดีนะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ดีหว่า น้องคนซื่อใช่ปะ
ไปใหม่
ครับ
ซื่อบื้อ
อ่ะ
ได้ครับสองรอบละมีอ่ะ
อ่ะ
เขาฝากสารมาหามีสายไหมสองรอบละ ใครโทรมาวะ รับคนแปลกหน้าจากภายนอกชัวร์
แต่ความเป็นจริงอะ ความเป็นจริงแล้วอะเรา เราอาจจะโดนกระทืบได้นะไอ้หนูไอ้หนูแว่นกัน แว่นสงกรานต์
ครับ
เรารู้ใช่ไหมว่าเราอาจจะโดนกระทืบได้
อ่ะหมายถึงอันไหนอ่ะ
เรื่องที่มีไปบอกเขาว่าออควีนยังมาแลน้ำตาลได้เลยที่รอนเตือนมีไปรอบอีกรอบแล้วอะ
พี่ชาย
ครับ
แต่เรื่องนั้นไม่เป็นไรเขาปล่อยผ่านมาแล้วก็ถือว่าปล่อยผ่านไป
โพนโพนครับ P R O
แต่ปัญหาต่อมาก็คือ
P R O N นะครับ พิมพ์พิมพ์ไปชื่อโพน
แต่ปัญหาต่อมาก็คือวันนี้เราแค่ถ่ายรูปไปเฉยถูกต้องไหม
P R O N
ใช่ครับ
พี่มากับไอลี่เหรอ ลี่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 
ไอ้แท็กมึงดึงข้อมูลมาดิแล้วส่งมาให้กูในนี่หน่อย
ไอลี่
ได้ค่ะ อ่าเมื่อกี้ที่เขาส่งมาให้ให้หนูส่งให้ในมือถือพี่เลยไหม
เออ
ได้ค่ะเดี๋ยว
อุ้ยเบอร์แปลกโทรมาเต็มเลยฮอตจ้าด
อืม
ไม่แล้วสรุปเขาไปหามึงที่แลนด์กันปะ
ไม่รู้อ่ะชวนน้องมาเก็บเห็ดก่อนอ่ะ
เห็นเขาถ่ายรูปลงทวิตอยู่นะ
ไม่ก็คือที่กูบอกให้มึงออกมาคือมึงออกมากันเลยแบบไม่เจอเขาใช่ไหม
เข้ามา ไม่อ่ะพี่เข้ามาแล้วก็ชวนน้องไปเก็บเห็ดก่อนก็เลยออกมาก่อน
ใช่
แอมมาแบ็คมาร์เก็ตไอสัตว์ไปทำอะไร
ก่อนเลย
ก็เหมือนตามรูปที่มึงส่งมาให้พี่ใช่ไหมในทวิตก็คือมึง
เลยน้ำตาล
เซลฟี่แล้วเขาก็บอกว่าไปทำไมแลนน้ำตาลถูกไหม
ใช่แค่นั้นเลย แค่ถ่ายรูปลงทวิตเฉย
อีแจ๊คมึงส่งรูปเรียงถูกปะเนี่ยกูเริ่มงงแล้วไอสัตว์กูต้องมานั่งเรียงไอ้นี่อีกเรียงเว
เอ๊ะเขาเขาเขาเรียงมาให้หนูแบบนี้
เวลาอีก
หนูหนูก็เลยเรียงตามเขา
อ๋อเออถูกแล้ว แตมมา black market ไอสัตว์ไปทำอะไรแล้วน้ำตาลบ่ายสามเจ็ดนาที ลงมาเป็น ไอรอนถ่ายบ่ายสามแปดนาทีอ่าอันนี้เจตนาล้อหลอกชัดเจนตามนิสัยบารอน
เอ้านะ
<laughs> ไอสัตว์ที่เจตนาชัดเจนไอ้เหี้ย
เอ้าหนูอยากถ่ายเซลฟี่บ้างอะ ไม่ได้หรอ
ไม่ ไม่เว้นช่วงหายใจเลยไอสัตว์ชัวร์ละอันนี้ชัวร์ละ ไอ้เหี้ยนี่ล้อหลอกเขา อยู่แล้วอะไรนะ บาบารอนอยู่แล้วอู้คืออะไรวะ
น่าจะเป็นแบบตอบตอบทวิตน้องไหมว่าแบบ มีคนพิมพ์มาว่าขยันจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบารอนแล้วบารอนก็ตอบไปว่าขยัน
ขยัน
อะไรนะ
น้อง
จัง
อยู่แล้วอู้ ประมาณนั้นพี่เป็นภาษาศัพท์วัยรุ่น
ลูกหนูลูกหนู
พวกมึงรอกูแป๊บเดียวกูเล่น black market แป๊บ ฟาร์มเหรอน้องพี่แตมอะไรวะเนี่ย พี่แตมวีเดียวจะว่าจะเก็บเห็ดอะไรวะนะ ที่อ่านไม่รู้เรื่องเลย ไอรอน
ครับนะ
มึงควรจะต้องหักห้ามตัวเองไว้ไม่ให้เฟี้ยวเกินไปมึง มึงนี่มันทรงเฟี้ยวนะมึงอะ
เอ้าแต่แต่ปกติหนูก็เซลฟี่ต่อน้องๆอยู่แล้วนะ
อ้าวแต่มันก็ทำให้เขาคิดได้นะไอ้เหี้ยว่าแบบไอ้เหี้ยเขาพอเขาพิมพ์เสร็จปุ๊บมึงโพสต์เลยอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ามันเป็นอีโมจิข
มึงอย่าคิดว่ากูโง่ไอ้รอน มึงคิดว่ากูโง่เหรอ อ่ะ
ำเอานะถ้าคนมันมีเจตนาดีมันก็เอ้าไอ้นี่ก็เซลฟี่ปกตินี่
มึงไปมึงไปปั่นประสาทให้มันยั่วไปยั่วโมโหมันไอ้ห่านี่
อะไรอย่างงี้ไง เอาคนมันอคติอะนะสุดท้ายหนูจะอีโมจิอะไรเขาก็อคตินะก็รู้นี่
มันก็รู้แต่มึงก็มึงก็คือมึงไง
แต่เขาขู่เอาโบเทคนะแค่นั้นแหละหนูไม่ยอม แต่หนูทำอะไรไม่ได้หนูอยู่อย่างนี้ก็ได้
ขู่ ขู่ ขู่เอาโพด กูบอกให้มึงอยู่นิ่งๆไปสองเดือนมึงก็ยังไป มันมันมันคันมือมากเลยเหรอหรือว่าอะไรฮะ
เอ้านะปกติเอาอัปเดตทวิตไม่ได้หรอ
อัปเดตได้แต่มึงเสือกไปอัปเดตต่อมันนาทีนึงไง
เอา เอาหนูไม่เห็นของเขางั้นหนูปล่อยไปเลย แต่หนูก็ติ้งต่างได้ใช่ไหมว่าหนูไม่อัปเดตของเขาเขาแบบ หนูมองไม่เห็นอะไรเงี้ย
โอ้โห
คุณน้าคะ ตอนนี้อควีนเขามาติดต่อคุณน้าที่สภาค่ะ
แต่ก็ไม่มีการแบบมาเจอหน้าอะไรนะมีแค่ตอนมีสายไหมแบบว่าที่หนูเล่าให้ฟังนั่นแหละมีไหนเล่าสิ
เรื่อง
อะไรนะ
เรื่องเรื่องอะไรครับ
ตอนไหน
นะคะคุณน้าเดี๋ยวหนูลองถามให้
อืม
ปวดหัว
ไหนอะ
นั่นแหละเรื่องนั้นแหละเรื่องที่ว่าเขาฝากบอกหมีมาแต่หนูอยากรู้จริงๆนะนะแบบเวลารอนอยู่แบบเขาไม่ค่อยมาอัปเดตอะไรกับรอนเท่าไหร่
อืม
เขาจะชอบบอกแบบว่าเนี่ยของมีสายไหมอ่ะเขาบอกมาสองรอบแล้วเหมือนน่าจะรู้ว่ามีสายไหมแบบ แบบปั่นประสาทง่ายๆอ่ะ แต่เรื่องแลนเขียวหนูว่ามันไม่น่ามีใครอยากจะไปหรอกนะจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่มึงก็ต้องดูในสัดส่วนความเป็นจริงด้วยรอนมึงก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้การที่แบบคนแม่งแบบมันจะหาเรื่องอะได้ทุกทาง
นี่นี่มีนี่นี่มี
สวัสดีครับนะ
อามีบอกนะไปว่าเรื่องป้าอะยังไงมีก็ต้องไปหาป้าอยู่ดีอ่ะ
ใช่ครับคือ หนูหนูคุยกันเหนียวตลอดเวลาถ้าหนูไปอยู่แลนแลนชมพูแลนดำแลนอะไรพวกเนี้ยค่ะหนู คือหนูจะโดนไอเหนียวงอนไอเหนียวด่าตลอดเลยอ่ะ มันจะถามว่าแบบแฟนมึงอยู่แลนไหนทำไมไม่ไปอยู่แลนนั้น หนูก็จะมีปัญหากับเหนียวตลอดเลย
พี่ว่ามันน่าต้องแยกเรื่องนะ ว่าน่าจะคุยกับไอ้เหนียวให้เข้าใจอะ
หนู หนูพยายามคุยแล้วค่ะนะแต่ดู เหนียวเขาก็แบบ เหมือนแลนเขียวเขาก็ต้องยืนตลอดเวลามีงานกงงานแก๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็พยายามคุยแล้วแต่ก็ทะเลาะตลอดเลย
หนูอะคิดว่าเขาอะน่าจะจำมีลิลลี่อะเป็นรอนมั้งเพราะว่าเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนก่อนก่อนที่เขาจะมาบอกมีสายไหมอะมีอะไปเปลี่ยนสีผมตามป้าก็คือหัวเขียวที่น้าชอบเห็นรอนอะไอสีสองเก้าอะ
เฮ้ย
อันนั้นแหละเขาเขาก็น่าจะคิดว่าเป็นหนูมากกว่าเป็นมี
ประสบจริงๆเหตุเกิดจากไอ้เหนียวแต่ว่ามึงก็คือถ้าเกิดว่าสมมติมันเรียกคุยใช่ป่ะมึงก็ควรจะต้องคุยแล้วมึงก็ชี้แจงไปว่าเอ้ยสถานการณ์แต่ละอย่างมันเป็นยังไงเพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่มึงจะไม่ไปคุย แต่เพียงแต่ว่ามึงก็ต้องคุมอารมณ์ตัวเองให้สุด ความเฟี้ยวของมึงอะเก็บไว้ใช้ในวันข้างหน้ารอนน้อง กูรู้ว่ามึงเฟี้ยวแต่ตอนเนี้ยมึงยังเยี่ยวไม่ออกเลย เข้าใจใช่ปะ หักห้ามตัวเองมึงมึงอยู่ที่นี่มานานมึงรู้อยู่แล้วว่าเฟี้ยวเฟี้ยวตอนไม่พร้อมอะ ไม่มีอะไรดี มึงอาจจะต้องไปคุยนะเตรียมตัวไปด้วยแล้วกันไอรอน ว่าไงชูครีมเขาเขาจะคุยเรื่องอะไร
เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาได้แจ้ง report ส่งให้คุณน้าแล้วอะค่ะ พอถามเขาก็เลยบอกว่าจะขอคุยกับคุณน้าเป็นกิจจลักษณะที่สภา
เดี๋ยวกลับไปคุยโอเค
แล้วเราจะคุยเรื่องอะไรวะ
ได้ค่ะได้
มึงไอรอนมึงเตรียมคำอธิบายไว้ว่าแต่ละเรื่องแต่ละรูปที่มึงลงอ่ะเพราะเหตุใดเข้าใจใช่ไหมรอน ฮะไอรอน
ครับนะ
มึงใช้ชีวิตอย่าเปิดช่องว่างให้เขาเข้ามาไม่งั้นไม่มีใครช่วยมึงได้แน่น้อง
โอ้ขนาดหนูไม่เปิดเขายังอยากจะกระแตะเข้ามาเลย
มึงก็รู้อยู่แล้วว่ามึงต้องเก็บงำความแค้นไว้เปิดทีเดียวใช่ปะล่ะ
เอ้ย
เออช่วงเนี้ย ลดหลั่นบ้างแล้วก็เนี่ยมึงมึงเอาปลอกคอคล้องไอ้หนูไอ้ซื่อบื้อนะไว้ด้วยนะ
<laughs> ได้ครับนะ
ไอ้แว่นไอ้แว่นนั่นไอ้แว่นใหญ่
ได้ครับนะ
คุณลุงสวัสดีครับ
ๆแป๊บนึงนะเสียงคุ้นๆไอ้หลิน
หลินเนี่ยนะ
มึงไม่ได้อยู่คาเมลอนเหรอ
คุณลุง อ่ะเอาเดี๋ยว
มาอยู่กับหนูได้สองสามเดือนแล้วนะ
เอ้าสู้ๆนะ เขาเรียกว่าปาร์ตี้แชร์ตีนนะสู้นะไอ้หลาน
ฮะ อันนี้คือหนูต้องไปแลน้ำตาลใช่ไหมนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเรียกไปสภาก็เตรียมตัวแล้วกัน
ได้ครับ